สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นระบบนะครับ เป็นระบบอบรมของพนักงานครับ โดยที่ให้ เอช อาร์ เนี่ยหรือว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยระบุไปเลยครับว่าแผนกนี้ต้องอบรมเรื่องอะไรบ้าง หรือว่าพนักงานทั้งหมดเนี่ยในบริษัทหรือในโรงงานหรือในองค์กรเนี่ยต้องอบรมเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้พนักงานส่งผมอบรมอะผ่านระบบนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลได้นะครับสำหรับคนที่สนใจตัวระบบนะครับ อยากเรียนเขียนไปเขียนโปรแกรมหรืออยากซื้อโค้ดหรือจ้างเขียนโปรแกรมอะไรก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ <coughs> ระบบนี้นะครับก็จะเป็นอ่าคอร์สอบรมของพนักงานครับ โดยที่ เอช อาร์ เนี่ยจะเป็นคนกำหนดเลยครับว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยต้องอบรมเรื่องอะไรบ้างนะครับแผนกนี้ต้องอบรมเรื่องอะไร หรือว่าทั้งองค์กรเนี่ยต้องอบรมเรื่องอะไรครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ระบบเลยดีกว่าอย่างแรกเลยก็เข้าแอดมินเข้ามาก่อนครับพอแอดมินเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอ dashboard นะครับนี่ dashboard ทั่วไปแต่มาดูวิธีใช้งานก่อนครับ จะมีจัดการแผนกครับ ก็คือเราสามารถเพิ่มแผนกได้ครับ แล้วก็จะเห็นว่าในแผนกนั้นมีกี่คนอยู่ข้างในครับสมมติผมเพิ่มไปครับฝ่ายบริหารนี่ครับ กดเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็กดลบได้นะครับ ถ้าเราจะลบ แต่ถ้าเนี่ยมันมีคนอยู่แล้วก็ไม่ก็ไม่ควรลบนะครับ ต่อมาจัดการพนักงานครับ จัดการพนักงานเนี่ยเราก็สามารถ dump เข้าไปเลยครับ ผ่าน ซี เอส วี นะครับ แล้วก็เลือกแผนกลงไปครับว่าจะ dump เข้าแผนกไหนครับ แล้วก็เลือกไฟล์ ซี เอส วี ที่เราจะ dump นะครับ แล้วก็กดนำข้อมูลได้เลยนะครับ นี่ผมก็ dump มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ dump มา ตอนที่ dump เนี่ย password จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ให้พนักงานเข้าไปเปลี่ยนเองนะครับ หรือว่าจะเพิ่มทีละคนก็ได้ โดยกดคำว่าเพิ่มพนักงานครับ เลือกแผนก เลือกตำแหน่งเป็นพนักงานหรือเป็นแอดมินอ่าแค่นั้นเอง ต่อมาก็คือแผนการอบรมครับ ก็มาดูแผนการอบรมว่าจะอบเรื่องเรื่องอะไรบ้างนะครับ บังคับหรือว่าไม่บังคับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นการอนุมัติครับ ถ้ามี user หรือพนักงานอะมาแจ้งผลการอบรมนะครับว่าอบรมมาแล้วนะครับให้ เอช อาร์ เนี่ยเป็นคนอนุมัตินะครับ ต่อมาก็จะมีรายงานสรุปนะครับ ตรงนี้จะเป็นรายงานสรุป แล้วก็จะมีตั้งค่าอีเมลนะครับเพื่อให้มันรับส่งผ่านอีเมลได้ต่อมาครับ มาดูกันเลยดีกว่าสมมติว่าผมเพิ่มนะครับ คราวนี้เวลาเพิ่มก็จะมีปีนะครับว่าปีไหน สมมติว่าตอนนี้ปีหกแปดนะครับ มันก็ให้เลือกปีหกแปดไป เป้าหมายครับ คือแผนกไหนครับ ทุกแผนกหรือว่าแค่แผนกใดแผนกหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดู user กันก่อนนะครับเห็นไหมมีหลายแผนกเลยสมมติว่าผมไปที่สมชัยใจดีแล้วกันอยู่ฝ่ายขาย อ่ะสมมติว่าผมเพิ่มแผนการอบรมไปครับ ของฝ่ายขายนะครับ ทั้งฝ่ายเลยต้องอบรมหมดเลยทั้งฝ่าย ระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบที่เลือกได้แค่สองแบบนะครับ ก็คือทุกแผนกหรือว่าเฉพาะบางแผนกเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะได้อีกเวอร์ชันหนึ่งคือเวอร์ชันที่ระบุเป็นคนๆไป จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งครับอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่าต่อมาครับเรามาคอร์สอบรมก่อนเช่นเป็นอบรมความปลอดภัย ที่ทำงานเลเวลหนึ่ง ต่อไปชั่วโมงประมาณหกชั่วโมงบังคับนะครับ ให้เราส่งหลักฐานก่อนวันที่สามสิบสิงหานะครับกดบันทึก อันนี้เฉพาะฝ่ายขายนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่านี่เราก็ใส่ไปนะครับ เป็นพศไทยลงไปนะครับสองห้าหกแปดนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฝ่ายขาย ตอนนี้พนักงานที่สมชัยใจดีเนี่ยก็จะมีคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ ถามว่าสมชัยใจดีจะมีคอร์สไหนบ้างครับที่ต้องอบรมครับ มีความปลอดภัยในการทำงาน อบรมความปลอดภัยที่ทำงานเลเวลหนึ่งแสดงว่ามีสองคอร์สนี้ครับ อันนี้การใช้ Office ฝ่ายเทคโนโลยีฝ่ายเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวสมมติว่าผมเปลี่ยนใหม่ ทุกแผนกเลยนะต้องอบรมหมด แสดงว่า สมชายใจดีเนี่ยก็จะมีสามคอร์สเลยที่ต้องอบรมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ user ของสมชายใจดีเลยแล้วกันนะครับ ก็ผมเข้าสู่ระบบของสมชายใจดีผมเข้ามาแล้วครับนี่ครับ user ของสมชายใจดีเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับว่าตอนนี้เป็น dashboard ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรทั่วไป มาที่การอบรมของฉัน เห็นไหมครับว่ามีสามคอร์สที่ต้องอบรม อยู่ตรงนี้ คราวนี้สมมติว่าไปอบรมมาเรียบร้อยแล้ว ก็กดส่งหลักฐานการอบรมครับ แต่ตรงนี้มีเปลี่ยน password ได้นะสามารถเปลี่ยน password ตรงนี้ได้ คราวนี้ส่งหลักฐานการอบรมครับสมมติว่าไปอบรมเรื่องอบรมความปลอดภัยที่ทำงานเลเวลหนึ่งนะครับชั่วโมงอบรมก็คือหกชั่วโมงนะครับ วันที่อบรมสมมติว่าไปอบมาวันนี้ส่งหลักฐานครับ สมมติว่าผมส่งรูปบ้านนี้ไปแล้วกันนะครับ เป็นหลักฐานนะครับเราก็กดคำว่าส่งหลักฐานแอดมินก็จะได้รับอีเมลครับแอดมินจะรับอีเมลนะครับ อันนี้ผมใส่แอดมินเป็น Outlook ไปนะครับ จะใช้ Outlook หรือว่าใช้ Gmail ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ใน Outlook มานะครับ เห็นมาขึ้นมาครับว่ามีแจ้งเตือนใหม่ครับ มีพนักงานรออาการอนุมัติไปอบรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามารถแจ้งเตือนผ่านอีเมลได้นะครับ อย่างที่บอก สถานะของสมชายใจดีก็คือรออนุมัติครับ progress อยู่ข้างบนด้วยครับ จะมี progress bar อยู่ข้างบน ก็คืออบรมเนี่ยคือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่อบรมเลย คราวนี้เดี๋ยวผมเข้าที่แอดมิน ที่แอดมินเนี่ยก็จะขึ้นมาครับ มีคนรออนุมัติหนึ่งคนเห็นไหมขึ้นนั้นหนึ่งนี่ครับหนึ่งตรงนี้ คราวนี้เราก็กดลูกตาดูก่อน ไปอบรมเรื่องอะไรมาอบรมจริงไหมอันไหนขอดูหลักฐานไฟล์ดาวน์โหลดหน่อยนี่รูปบ้านที่เรา add ไปนะครับ โอเค ก็อนุมัติไปครับ อ่าก็อาจจะใส่เหตุผลก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ อนุมัติ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงเมลของสมชัยใจดีเนี่ยก็จะเห็นว่า แอดมิน ส่งเมลกลับมาครับเห็นไหมครับ ว่าที่เราไปอบรมมาเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราเอาไปที่ อ่า user ของสมชัยใจดี ก็จะเห็น Progress Bar แล้วเห็นไหมครับว่า อนุมัติหนึ่งคอร์สแล้วจากสามคอร์ส เห็นไหมครับว่าอนุมัติแล้ว เห็นไหมก็เป็นสามสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็เหลืออีกแค่สองคอร์สจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าระบบ จัดการอบรมนะครับของพนักงานครับโดยมีการเป็นแบบคอร์สบังคับนะครับให้พนักงานนะต้องมาอบรมตามคอร์สที่เราระบุไว้นะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบอยากเรียนเขียนเขียนโปรแกรมอยากซื้อคอร์สซื้อระบบอยากจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆก็ add Line add ใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ